ว้าว ราเมงอร่อยจังเลย จะไปมีคนมาเมื่อเช้าด้วยเอ้ยเมื่อคืน เอาก๊อกเอ้ยอยู่วะเนี่ยวัยรุ่นเปิดประตูดิ เอ้ยตายหรืออะไรเนี่ย เอ้ย
แหม
ทำอะไรรุ่น
อะไรวะกำลัง กู ฉันกำลังนอนอยู่เลยนาย
ทำอะไร
ทำอะไรเนี่ย
แต่นี่ห้องเอ้ยแต่นี่บ้านฉันนะ
ก็ก็ก็นายอ่ะก็บอกให้ฉันรออยู่นี่ฉันก็มารอข้างในเนี่ย
แต่เมื่อตั้งแต่เมื่อคืนแล้วยังอยู่ทางไหนนานจังวะ
อะไรอ่ะก็
เมื่อเมื่อวานเมื่อวานฉันต้องนอนนอนตรงนี้อ่ะเนี่ยมันเย็นนะเนี่ย
เอาเหรอ
ออกไปนายเออออกมาแล้ว
ไม่อะฉันจะอยู่ในเนี่ย
มีเรื่องแล้ว ดู
แป๊บนึงนะ
อะไรอะ
แป๊บนึงนะฉันเก็บของวางของไว้
เอ้ยปิดทำไมเหรอบ้านเรา
แป๊บนึงฉันวางของกูเก็บของก่อน
เอ้ยเอ้ยมารู้มันมีข้าวแล้วไหมเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวตรวจสอบกันแปลกแปลกแปลกน่ากลัว มีไหมน่ะ
แป๊บนึง
ตอบอะไรวะแม่งน่ากลัว แม่งบ้าซะแล้วล่าสุด
แป๊บนึงบอกแป๊บนึงอย่าเพิ่งเข้ามา
อยู่ข้างหลังเองอ่ะ
ก็บอกว่าอย่าเพิ่งเข้ามาก็ออกไปก่อน
ก็อยู่ข้างหลังเองอ่ะเฮ้ยอ่ะโอเคอะอะไรวะ
ชิว
เร็วๆเหมือนได้ยินเสียงเอ่อผู้กองโทรมาเนี่ยจะให้มีภารกิจเนี่ยเร็วๆเอ้ย
ๆตำรวจโทรมาต้องไปต้อนแล้ว
เอ้ย
กดทิ้ง
หัวหน้าละ หัวหน้าเราน้องหัวหน้าเรา
โอเคหัวหน้า
ใจเย็น
หัวเน่าเหรอไหนหัวหน้า
เออ นี่นี่ผมฟังฟังเลยฟังเลย เอ้ยปิดทำไมเราเฮ้ย
ปิดบอมเลย
เอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้เดี๋ยวอ่ะอ่ะฟังฟังฟัง
เอ้า
เอาล่ะทากิกับมารุฉันมีภารกิจให้พวกนายสืบที่เมดคาเฟ่แห่งหนึ่งได้ข่าวมาว่ามีผู้การอาจล่วงละเมิดพนักงาน นายต้องปลอมตัวเข้าไปในชื่อสืบ ชื่อว่า ฮานะกับโฮชิ ถ้านายทำภารกิจนี้สำเร็จแล้วฉันจะตบรางวัลอย่างงามให้กับพวกนายเลยล่ะนะ
อะไรเพื่อนอ๋ออร่อยอ่ะ วันนี้อากาศดีไหมเพื่อน
ไม่เคยเดินผ่าน
เฮ้ยกินน้อยๆเดี๋ยวโหแม่งแย่งหมดเลยเอ้ยมารู้โอ้ย อะไรเนี่ย เออกินเลย
โอ้ย
เออมารู้เออหัวหน้าสั่ง หัวหน้าเอ่อเอาชื่อพวกเราสองคนไป ลงสมัครกันนะเอ้ยละเป็นเป็นพนักงานนะ ของ ร้านร้านข้างๆอ่ะ
ก็ก็ก็เรื่องของมัน
งานเรางานเราเพื่อน
<laughs>
เออชื่อ
ไม่งาน ไม่งานเราถ้าเราไม่ไปไม่เป็นไรหรอเป็นไม่เป็นไรไม่ใช่ไง
ไม่แต่มันมีคนที่เอ่อถูกล่วงละเมิดทางเพศไงเขาเสียหายไงเราต้องช่วยเขา
เออเรื่องของมัน
เข้าใจไหม เห็นไอ้กินอ่ะเดี๋ยวบอกชื่อกันชื่อปลอมของนายนะคือโฮชิ ส่วนชื่อปลอมของฉันอ่ะคือฮานะ อ่า
โอเค
เข้าใจนะ
อ่าโอเคโอเคเข้าใจละ
ตอนนี้ก็จะหนึ่งทุ่มแล้วเพื่อนหนึ่งทุ่มกว่าๆเนี่ยเดี๋ยวเราต้องรีบไปไป เออเปลี่ยนตัวละ ไป
โอเคโอเคโอเค
เรา เออไปมามามาเดี๋ยวห้องน้ำนี่ไม่ดีไปเปลี่ยนตัวกัน
เฮ้ยใครวะเดินมาหาเรื่องเหรอ
เฮ้ย ไหนวะอยู่ไหนวะคนเราเอ้ยนั่นผู้หญิงแต่ผู้หญิงใกล้กว่ามึงอีกนะเพื่อนไปดีกว่า ผู้หญิงใกล้อย่างวะเพื่อน โคตรน่ากลัวเลยวะปิดทำไมล่ะ โห
เฮ้ยใครเข้ามากูตาย
แล้วนายเข้ามาทำไมอะ ฮัลโหลเพื่อนไม่คุยเลยอะ เอ้ย เอาเฮ้ยอันนี้ใครเนี่ย
ไม่แล้วแล้วแล้วคนคือใครเหรอ
เพื่อนอย่าทำเสียงเลยเพื่อน มันตลก <coughs> ไม่ต้องห่วงเออไอเสื้อผ้าเนี่ยที่เขามาให้อะเหมือนจะมีเครื่องเปลี่ยนเสียงให้เราเพื่อนนายไม่ต้องทำเสียงเงี้ย มันอุบาทว่ะ
โอ้ย
ไอ้เออ
ไป
สวัสดีครับ
มาที่ อืม
ยินดีต้อนรับค่ะ
ดีดีฮะ
อันนี้สองคนนี้คือพนักพนักงานใหม่เหรอครับ
เขินวะ
ไม่ไม่ใช่ครับมามาผิดร้านครับ
เดี๋ยวจะ ใช่ใช่ค่ะเออมานี่มานี่ พูดเริ่มมาลุก
อ๋อ อ๋อ
แห้ง เออพูดค่ะน้อง
อ่า
นะ
ใช่ไหมครับพนักงานใหม่สองคนที่เรา รับมา
ใช่เออใช่ใช่ครับใช่ครับ
ไม่ไม่ไม่ ผม เอ้ย
ผมอะไร
ร้านร้านนี้เหรอ
ร้านนี้
อ๋อ ตรงนั้นแป๊บนึงนะฮะ
เออเอาเป็นเอาเอาเป็นว่าเออใช่ใช่ค่ะ
นะครับ
เอออันนั้นอันนั้นเออโฮโฮชิส่วน
ห้อง โอเคครับ ทางด้านนู้นที่เพื่อนคุณเดินไปเมื่อกี้เป็นห้องน้ำนะครับส่วนด้านบนเป็นห้องเก็บของ
ฮาฮานะครับ
ห้องเก็บห้องเก็บของนะครับ
อ๋อโอเคโอเคค่ะ
ไม่สบายใจมี
อืม
อ่าไม่สบายใจบอกเราได้นะ
ให้ พี่ที่พนักงานสอนด้วยก็ได้ครับ
โอเคค่ะเดี๋ยวขอเข้าหนึ่งค่ะ มันรู้อยู่ไหนวะ มันรู้อยู่ไหน ค่ะ มันรู้แล้วเนี่ย โอ้โห
อะไร
คือชิบเป่งเลยทิ้งงานคนเดียวเตะออกแม่ง
ว่า ฉันว่า
ฉันอะไรแล้วตุย แม่งเลยไปเลยอันนี้ค่ะชิว ชิวโอเคค่ะ โอ้ยเขินรู้แม่งอะไรวะ
เดี๋ยวก่อนครับคุณผู้ชายไม่ใช่เดี๋ยวก่อนครับคุณผู้ชาย
เออฉันฉันจะนั่งเลยค่ะตรงนี้ค่ะตรงนี้ค่ะได้นั่งเลย
เดี๋ยวก็
อ่าครับครับครับ
ไป
โอเค
คุณคุณผู้ชายมากี่คนเหรอคะ
มากคนเดียวครับ
โอ้มาคนเดียวอืมรบกวน มีแบบไม่ใช่ดิไม่ใช่รบกวน อ่า
สั่งเลยสั่งเลย
ดูเมนูก่อนไหม เมนูให้
ก็ก็ได้ครับ
พี่ไอไปไปไปดูโฮชิหน่อย
อ่าได้ได้
เฮ้ย เฮ้ยพี่ขอเมนูดิ
โอ้โห
นะ อะไรนะ
ไอไม่เก็บแก้วน้ำแต่ไอแล้ว ชึบ อืม โอ้ย
อ่าเดี๋ยวไปคุยกับพันข้างบนหน่อย
อ่าโอเคค่ะ
เก็บไหม
ต้องมีอะไรกันแน่นอนเลย
ยังยังเราคิดแค่ครั้งเดียวเจน
อ๋อ
เจนเจน อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย อุ้ย
เฮ้ยอื้อหืออื้อหือก็ก็รุนแรงกันมากเลยเนี่ย
อุ้ยอะไรอะรุนแรงอะไร
พี่ คือคือที่ร้านนี้เขาน่าจะแบบเป็นคนที่แบบชอบอะไร
นายลองถามไอดูลองถามไอดู แต่เสียงดังมากแต่ถามไอดูสิ
พี่พี่ไอพี่โอ้ยพี่ไอคะ พี่ไอ
อ่ะ
ข้างบนเขาทำ
อืมอะไรนะ
อะไรแบบเนี้ย เสียงแบบมันยังไงอะพูดไม่ออกอ่ะ
ฮะ
คิดไม่ออก
เขาทำอะไรข้างบนกันอะ
ถึงก็
เสียงดังมากเลย
ก็ก็
อืมคือว่าเรื่องเรื่องนี้ พี่ไม่ค่อยอยากพูดเท่าไหร่นะ
ชิบอุ้ยอะไรวะ โอ้ย อืม ของอะไรเนี่ย
พี่ไอเขาก็หาเป็นอะไรเนี่ยพูด
โฮโฮชิ
มีของเอ้ย เอ้ยเขาเรียกนายนะโฮชิ
ช่วยตามฉันขึ้นมาข้างบนหน่อย
มีมีอะไรเหรอคะ
เสียงมันส้นตีนเลยวะ
ขึ้นมาเถอะหน้า
ขึ้นไปมนุษย์ไปเอ้ยมนุษย์อีพุ่งอีพุ่งอีเอาชิเอาชิโฮชิ
โอเค อ่ะอ่ะว่าไง
นายอย่าลืมอัดนายนายอย่าลืมอัดเสียงนะอัดเสียงมือถือมือถือเอามือถือไป
อ๋อ
เออขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปไปไป โอเค
มีอะไรล่ะ
อืมโฮชิ เธอนี่มันสวยจริงๆแบบน่ารักมากๆเลยนะคะ
อ่าฮะ
ทำงานก็เก่ง
อ่า
อืม คืนนี้ไป เดินห้างกับพี่ไหมครับ ฮะ
เออพอดี หนู หนูไปทำงานก่อนนะ
อ่า แต่ก่อนสิจะรีบไปไหนเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเพิ่ง
ในสุดก็เสร็จแล้วทีวันนี้
ไปไปจับคนร้าย
อืม อืมจับเลยอืมอืม อืม นะครับคุณเจ้าของร้านอืม วันนี้คุณถูกจับนะครับวันนี้
ถูกถูกจับเรื่องอะไรครับผมทำอะไรผิด
ถูกจับเอ่อข้อหาถูกละเมิดทางเพศผู้อื่นครับ ใช่ครับ
ผม
แถม
อยู่ครับ
ไม่เคยทำนะครับ
ทำร้ายร่างกายด้วยครับ นี่หลักฐานนี่
ผมไม่เคยครับ
นี่นี่นี่ตำรวจจับตำรวจนะมีเสียงครับมีคลิปเสียงครับ อย่าอย่าทำตัวอย่างนี้ครับ อืม เดี๋ยวผมจะให้เอ่ม จับตำรวจสองสองนายนี้เขาจับคุณคุณเหมือนกันไปมารู้ป่ะไปแบบป่ะเสร็จหน้าที่แล้ว
ไป
อ่าอ่านเผื่อเผื่อไม่ใช่เก็บเก็บกันไม่ใช่ตีเขาเอาเก็บไป เอาได้อ่ะมารู้ป่ะเอาไปดีกว่าอืมไปไหนดีมารู้วันนี้เพื่อน